ลงทุนเพื่อสุขภาพที่ดี คุ้มค่าในระยะยาว ด้วยเก้าอี้ bewell ที่ให้คุณนั่งสบาย ห่างไกลออฟฟิศซินโดรม การันตีด้วยรางวัล เก้าอี้สุขภาพแห่งปี 2024 สั่งซื้อได้ที่ bewell Official Store ทุกช่องทาง
ถ้าคุณเคยสงสัยว่าคนรวยระดับหมื่นล้านเขาคิดยังไง ทำยังไงถึงรอดจากวิกฤตมาได้ทุกครั้ง และทำไมเขาถึงยังเป็นคนที่โลกการเงินต้องจับตาอยู่เสมอ งั้นเตรียมตัวให้ดีค่ะ เพราะนี่คือเรื่องราวของ Ray Dalio ชายผู้ตั้งกองทุน Hedge Fund ที่ใหญ่ที่สุดในโลก จากห้องพักเล็กๆในนิวยอร์ก คนที่ทำนายวิกฤตเศรษฐกิจได้อย่างแม่นยำ และคนที่เปลี่ยนแนวคิดการลงทุนของคนทั้งโลก แต่เส้นทางของเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ มีช่วงที่เขาเคยล้มเหลวจนต้องขอยืมเงินพ่อแม่ มีวันที่เขาต้องเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ และมีบทเรียนที่เขาเรียนรู้ด้วยราคาที่แพงมหาศาล ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ทำให้เขากลายเป็น Ray Dalio ในวันนี้ ถ้าคุณอยากรู้ว่าเขาสร้างความมั่งคั่งได้ยังไง ใช้แนวคิดอะไรในการบริหารเงิน และอะไรคือบทเรียนสำคัญที่เปลี่ยนชีวิตเขา
Welcome to Full Plan. This is the Work Life and Finance. เรื่องเงิน เรื่องงาน balance ไปด้วยกัน
เขาคือใคร Who is he? Ray Dalio ก่อตั้ง Bridgewater Associates ในปี 1975 จากอพาร์ตเมนต์ 2 ห้องนอนของตัวเองที่นิวยอร์ก ปัจจุบันกองทุน Hedge Fund ของเขาบริหารสินทรัพย์กว่า 160,000 ล้านดอลลาร์ ทำให้เป็นกองทุน Hedge Fund ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ลูกค้าหลักของ Bridgewater ได้แก่ธนาคารกลาง กองทุนบำนาญ และรัฐบาลหลายแห่งที่ต้องการกลยุทธ์การลงทุนที่สามารถรับมือกับทุกสภาวะเศรษฐกิจ เขาสร้างชื่อเสียงจากการคาดการณ์วิกฤตเศรษฐกิจได้อย่างแม่นยำ ในปี 2007 เขาเขียนบันทึก The Coming Debt Crisis เตือนว่าวิกฤตซับไพรม์กำลังจะเกิดขึ้น และในปี 2008 พอร์ตของ Bridgewater สร้างกำไรได้มากกว่า 14,000 ล้านดอลลาร์ ขณะที่ตลาดหุ้นทั่วโลกกำลังตกหนัก นอกจากนี้เขายังเคยเตือนล่วงหน้าถึงปัญหาหนี้ภาครัฐ และความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีน ซึ่งกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจโลกในปัจจุบัน กลยุทธ์ของ Dalio อิงหลัก Economic Cycle และ Risk Parity โดยเขาเชื่อว่าเศรษฐกิจทำงานเป็นวัฏจักรค่ะ มีช่วงขยายตัวแล้วก็หดตัวที่สามารถวิเคราะห์ได้ เขาพัฒนา All Weather Portfolio ซึ่งเป็นพอร์ตการลงทุนที่สามารถทำกำไรได้ในทุกสภาวะเศรษฐกิจ ผ่านการกระจายสินทรัพย์อย่างสมดุลระหว่างหุ้น ตราสารหนี้ สินค้าโภคภัณฑ์และทองคำ กลยุทธ์นี้ถูกนำไปใช้โดยนักลงทุนระดับโลก รวมถึงถูกใช้เป็นแนวทางในการออกแบบกองทุนของหลายบริษัท นอกจากงานในตลาดทุน Dalio ยังเป็นผู้เขียนหนังสือ Principle Life and Work ซึ่งติดอันดับขายดีของ The New York Times โดยสรุปแนวคิดและก็หลักการที่เขาใช้ในการตัดสินใจในการลงทุนค่ะ กับการบริหารธุรกิจหลัก การใช้ชีวิต หนังสือเล่มนี้ได้รับความนิยมในหมู่นักลงทุนและผู้บริหารทั่วโลก และยังเป็นต้นแบบของระบบ Radical Transparency ซึ่งเป็นแนวคิดที่ Bridgewater ใช้ในการบริหารองค์กร ให้พนักงานทุกคนสามารถวิจารณ์กันได้อย่างตรงไปตรงมาเพื่อประสิทธิภาพสูงสุด Dalio เชื่อว่าเศรษฐกิจโลกกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ โดยเขาอธิบายในหนังสือ Principle of Navigating Big Debt Crisis ว่าการเงินของโลกเข้าสู่ช่วงปลายของวัฏจักรหนี้ครั้งใหญ่ ซึ่งเคยเกิดขึ้นในช่วง Great Depression และก่อนวิกฤตการเงิน 2008 และกำลังจะสร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหม่ในระบบเศรษฐกิจโลก เขามาจากไหน Background and Early Life Ray Dalio เติบโตในย่าน Long Island นิวยอร์ก พ่อของเขาเป็นนักดนตรีแจ๊สที่เล่นทรัมเป็ตให้กับสถานีวิทยุ ขณะที่แม่เป็นแม่บ้าน แม้ครอบครัวจะอยู่ในชนชั้นกลาง แต่เขากลับสนใจเรื่องเงินตั้งแต่เด็ก ตอนอายุ 12 ค่ะ เขาเริ่มทำงานเป็นแคดดี้ในสนามกอล์ฟ และได้ยินนักธุรกิจพูดคุยกันเรื่องตลาดหุ้น นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาสนใจในเรื่องของการลงทุน เงินก้อนแรกที่เขาหามาได้จากทิปในสนามกอล์ฟถูกนำไปซื้อหุ้นของสายการบิน Northeast Airlines ด้วยเงินเพียง 300 ดอลลาร์ ไม่นานหลังจากนั้นสายการบินถูกรวมกิจการกับบริษัทที่ใหญ่กว่า และราคาหุ้นพุ่งเป็น 3 เท่า มันเป็นประสบการณ์แรกที่ทำให้เขาหลงใหลในการลงทุน หลังจากเรียนจบปริญญาตรีจาก Long Island University เขาเข้าเรียนปริญญาโทด้านบริหารธุรกิจที่ Harvard Business School และเริ่มทำงานในตลาดการเงิน เขาผ่านการทำงานในบริษัทโบรกเกอร์หลายแห่งก่อนจะตัดสินใจเปิดบริษัทตัวเองในปี 1975 เขาก่อตั้ง Bridgewater Associates จากอพาร์ตเมนต์เล็กๆของตัวเองในนิวยอร์ก ช่วงแรกเขาทำงานเป็นที่ปรึกษาด้านการลงทุนให้กับบริษัทและนักลงทุนรายใหญ่ โดยอาศัยการวิเคราะห์ข้อมูลเศรษฐกิจเป็นหลัก ปี 1982 เขาตัดสินใจเดิมพันครั้งใหญ่ โดยทำนายว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอาจจะเข้าสู่ภาวะถดถอยครั้งรุนแรง เขาเชื่อมั่นในโมเดลของตัวเองและลงทุนตามนั้น ผลลัพธ์ก็คือเขาคิดผิดค่ะ ตลาดกลับมาฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว และเขาสูญเสียเงินทั้งหมดที่มี จนถึงจุดที่ต้องขอยืมเงินจากพ่อแม่มาจ่ายค่าครองชีพ เขาเรียกช่วงนั้นว่าเป็นบทเรียนที่ใหญ่ที่สุดในชีวิต เพราะมันทำให้เขาเข้าใจว่าตัวเองอาจพลาดได้เสมอ และการกระจายความเสี่ยงคือสิ่งสำคัญที่สุดในการลงทุน หลังจากการล้มเหลวครั้งนั้น เดลิโอเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่ค่ะ เขาสร้างระบบการลงทุนที่อิงกับหลัก risk parity และการวิเคราะห์วัฏจักรเศรษฐกิจอย่างเป็นระบบ พร้อมกับออกแบบวัฒนธรรมองค์กรที่เรียกว่า radical transparency ที่เปิดให้พนักงานแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมา เพื่อหาข้อผิดพลาดและพัฒนาแนวคิดให้ดีที่สุด แนวทางใหม่นี้ทำให้ Bridgewater Associates เติบโตอย่างรวดเร็ว กลายเป็นหนึ่งในกองทุน hedge fund ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก รายได้ของเขา Income and Financial Growth Ray Dalio มีทรัพย์สินมูลค่า 15.4 พันล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 54,000 ล้านบาท รายได้ของเขามาจากการบริหาร Bridgewater Associates ซึ่งเป็นกองทุน hedge fund ที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ ระบบค่าธรรมเนียมของกองทุนนี้ใช้โมเดลมาตรฐานของ hedge fund โดยคิดค่าบริหาร 2% ของสินทรัพย์ที่อยู่ภายใต้การจัดการ และรับส่วนแบ่งกำไรอีก 20% จากผลตอบแทนที่เกิดขึ้น ซึ่งเมื่อรวมกับมูลค่าลงทุนในทรัพย์สินทั่วโลกแล้วทำให้ Dalio มีรายได้ต่อปีหลายร้อยล้านดอลลาร์ Bridgewater Associates บริหารสินทรัพย์ให้กับลูกค้ารายใหญ่ระดับโลก อย่างเช่นกองทุนบำนาญขนาดมหาศาล อย่าง CalPERS หรือ California Public Employees Retirement System คือธนาคารกลางของหลายประเทศ กลยุทธ์ที่ทำให้กองทุนของเขาประสบความสำเร็จก็คือแนวคิด Pure Alpha และ All Weather Portfolio ซึ่งช่วยกระจายความเสี่ยงและสร้างผลตอบแทนที่สม่ำเสมอ โดยเฉลี่ยแล้วกองทุนของเขาค่ะทำผลตอบแทนได้ประมาณ 10-12%ต่อปี และมีมูลค่าการบริหารสินทรัพย์สูงสุด 16,000 ล้านดอลลาร์ นอกจากรายได้จาก Hedge Fund แล้วค่ะ เขายังสร้างรายได้จากการขายหนังสือ Principle Life and Work ซึ่งกลายเป็นหนังสือขายดี แล้วก็นำไปพัฒนาเป็นหลักสูตรการลงทุน ทำรายได้จากค่าลิขสิทธิ์กับการจัดสัมมนาเป็นจำนวนมากนะคะ โดยเฉพาะเมื่อหนังสือของเขาถูกตีพิมพ์ เมื่อเขาตีพิมพ์ Principle of Dealing with the Changing World Order ค่ะ ซึ่งวิเคราะห์วัฏจักรเศรษฐกิจโลกและกลยุทธ์การลงทุนแบบระยะยาว อีกแหล่งรายได้ก็คือในการลงทุนสินทรัพย์ทางเลือกค่ะ อย่างเช่นทองคำ บิตคอยน์ อสังหาริมทรัพย์ ซึ่งเขาเคยกล่าวว่าการกระจายความเสี่ยงเป็นกุญแจสำคัญของความมั่นคงทางการเงิน และเขาเองก็ถือครองทองคำค่ะ เป็นสัดส่วนของพอร์ตการลงทุน แล้วก็ยังลงทุนในเรือสำรวจมหาสมุทรผ่านโครงการ Ocean X และเขามีบทบาทสำคัญในโครงการวิจัยทางทะเลระดับโลก ซึ่งได้รับเงินทุนสนับสนุนหลายร้อยล้านดอลลาร์ แม้ว่าในปี 2022 เขาจะเริ่มถอยห่างจากตำแหน่งผู้บริหารหลักของ Bridgewater Associates แล้วค่ะ เขายังคงเป็นนักลงทุนที่ทรงอิทธิพล แล้วก็สร้างรายได้จากสินทรัพย์ที่เขาถือครอง รวมถึงค่าธรรมเนียมจากกองทุน ก็ทำให้เขาอยู่ในรายชื่อมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของโลก การบริหารการเงินของเขา Ray Dalio บริหารเงินโดยใช้หลัก Economic Cycle หรือว่า Risk Management เป็นหัวใจสำคัญนะคะ ทุกการตัดสินใจลงทุนค่ะ ขึ้นอยู่กับแนวคิดที่ว่าเศรษฐกิจทำงานเป็นวัฏจักร และนักลงทุนต้องรู้จักการกระจายความเสี่ยง เขาออกแบบ All Weather Portfolio ค่ะ ที่เป็นพอร์ตการลงทุนถูกปรับสมดุลให้สามารถรับมือกับช่วงเศรษฐกิจขาขึ้นและขาลงได้ตลอดเวลา โดยแบ่งการลงทุนเป็น 4 กลุ่มหลักค่ะ หุ้น 30% สำหรับช่วงเศรษฐกิจเติบโต พันธบัตรรัฐบาล 55% สำหรับช่วงเงินเฟ้อและภาวะเศรษฐกิจถดถอย ทองคำ 10% ป้องกันความเสี่ยงจากค่าเงินและอัตราดอกเบี้ย และสินค้าโภคภัณฑ์ 5% รองรับเงินเฟ้อระยะยาว พอร์ตนี้ถูกออกแบบให้สามารถลดความผันผวนได้โดยใช้แนวคิด Risk Parity คือปรับน้ำหนักการลงทุนตามความเสี่ยงของแต่ละสินทรัพย์ แทนที่จะจัดสรรตามมูลค่าทุน Dalio ไม่เน้นเลือกหุ้นรายตัวแบบนักลงทุนสาย value investing อย่าง Warren Buffett แต่เขาจะเน้นมุมมองมหภาคการลงทุนตามแนวโน้มทฤษฎีเศรษฐกิจระยะยาว รวมถึงเขาติดตามตัวชี้วัดสำคัญไม่ว่าจะเป็นอัตราเงินเฟ้อ ดอกเบี้ย และการเติบโตของ GDP ค่ะ ก็เป็นสัญญาณในการยกย้ายเงินลงทุน ตัวอย่างนะคะ อย่างวิกฤตการเงินปี 2008 เนี่ย เขาทำนายว่าธนาคารกลางจะต้องใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างหนักค่ะ เขาก็เพิ่มการลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลและทองคำ ช่วยให้ Bridgewater ทำกำไรได้ในขณะที่ตลาดหุ้นพัง 10 จุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของเขา ปี 1961 อายุ 12 ปี เริ่มลงทุนครั้งแรกในหุ้นของ Northeast Airlines ด้วยเงิน 300 ดอลลาร์ หลังจากนั้นไม่นานค่ะ หุ้นก็พุ่งขึ้น 3 เท่า เพราะบริษัทควบรวมกิจการกับสายการบินอื่น ทำให้เขาตระหนักถึงพลังของตลาดการเงิน ปี 1973 จบ MBA จาก Harvard Business School เริ่มทำงานเป็นเทรดเดอร์สินค้าโภคภัณฑ์ที่ Shearson Harden Stone ได้เรียนรู้การใช้อนุพันธ์ทางการเงินและวิธีบริหารความเสี่ยง แต่จบลงด้วยการถูกไล่ออกจากการชกหน้าหัวหน้าตัวเองในงานปาร์ตี้ ปี 1975 ก่อตั้ง Bridgewater Associates ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ ในนิวยอร์ก ทำรายงานการวิเคราะห์เศรษฐกิจส่งให้ลูกค้า เช่นธนาคารและบริษัทยักษ์ใหญ่ ก่อนจะเริ่มรับบริหารเงินลงทุน ปี 1982 พยากรณ์ว่าเศรษฐกิจจะเข้าสู่ภาวะถดถอย แต่กลับผิดพลาดอย่างรุนแรงค่ะ สูญเสียเงินเกือบทั้งหมด และต้องปลดพนักงานจนเหลือตัวเองคนเดียว และถึงขั้นต้องขอยืมเงินจากพ่อแม่เพื่อประทังชีวิต เหตุการณ์นี้ทำให้เขาเนี่ยพัฒนากรอบความคิดด้านการลงทุนใหม่ โดยเน้นความเป็นระบบและหลักฐานเชิงประจักษ์ ปี 1991 เปิดตัวกลยุทธ์ Pure Alpha ที่กลายเป็นกองทุนหลักของ Bridgewater โดยเน้นการลงทุนแบบมหภาคหรือว่า Global Macro ที่พยายามหาผลตอบแทนจากแนวโน้มเศรษฐกิจโลก ปี 1996 เปิดตัว All Weather Portfolio ซึ่งเป็นพอร์ตการลงทุนที่ออกแบบมาให้สามารถรับมือกับทุกสภาวะตลาด เป็นแนวคิดที่ต่อมาได้รับความนิยมในหมู่นักลงทุนทั่วโลก ปี 2007 เตือนลูกค้าให้เตรียมตัวรับมือวิกฤตการเงินก่อนที่มันจะเกิดขึ้นจริงในปี 2008 ทำให้ Bridgewater สร้างผลกำไรได้ในขณะที่กองทุนอื่นๆ ขาดทุนย่อยยับ ปี 2013 Bridgewater กลายเป็นกองทุน hedge fund ที่ใหญ่ที่สุดในโลก บริหารสินทรัพย์กว่า 160,000 ล้านดอลลาร์ และ Dalio ติดทำเนียบมหาเศรษฐีของ Forbes ปี 2017 ออกหนังสือที่ชื่อว่า Principle Life and Work ซึ่งกลายเป็นหนังสือที่ขายดีอันดับหนึ่งของ The New York Times และมีอิทธิพลต่อวงการธุรกิจและการลงทุน ปี 2022 ประกาศลาออกจากตำแหน่งผู้บริหารของ Bridgewater Associates อย่างเป็นทางการ แต่ยังคงมีบทบาทเป็นที่ปรึกษาและมุ่งเน้นการทำงานไปที่ด้านการศึกษาและเศรษฐกิจโลก แรงบันดาลใจที่สามารถนำไปใช้ได้จริงจาก Ray Dalio อย่าหลงเชื่อตัวเองมากเกินไป ในปี 1982 Dalio มั่นใจสุดขีดนะคะว่าเศรษฐกิจสหรัฐกำลังจะพังค่ะ เขาทุ่มสุดตัวในการเดิมพันครั้งใหญ่นี้นะคะ แต่ว่าผลลัพธ์เนี่ยกลับตรงกันข้ามเลย ตลาดพุ่งขึ้น เขาขาดทุนยับเยินถึงขั้นต้องปลดพนักงานทุกคนค่ะ และเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ บทเรียนครั้งนั้นนะคะ ก็ทำให้เขาเนี่ยตระหนักว่าอย่าเชื่อว่าตัวเองถูกเสมอ และเปลี่ยนแนวทางมาให้ความสำคัญกับ Data Driven Decision และ Radical Transparency สร้างพอร์ตที่อยู่รอดได้ทุกสภาพเศรษฐกิจ เขาสร้าง All Weather Portfolio ขึ้นมานะคะ ออกแบบให้ทนต่อทุกสภาวะตลาด ไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อสูง หรือตลาดหุ้นจะพังค่ะ พอร์ตของเขาก็ยังสามารถสร้างผลตอบแทนได้นะคะ นี่คือหลักการที่ทำให้กองทุนของเขาเป็นหนึ่งในกองทุนที่มั่นคงที่สุดในโลก ความรู้ต้องแบ่งปันถ้าอยากให้มันมีคุณค่า จากที่เคยเก็บความรู้ไว้ในกองทุนของตัวเองค่ะ Dalio ตัดสินใจถ่ายทอดแนวคิดเศรษฐกิจผ่านหนังสือและวิดีโอ How the Economic Machine Works ซึ่งถูกใช้เป็นหลักสูตรในมหาวิทยาลัยทั่วโลก การเผยแพร่ความรู้ไม่เพียงแต่ทำให้เขาเป็นที่รู้จักในวงกว้างนะคะ แต่ยังช่วยให้ชื่อของเขาอยู่เหนือกว่าผู้จัดการกองทุนทั่วไป สร้างระบบที่อยู่ได้โดยไม่มีเรา แม้จะเป็นผู้ก่อตั้ง Bridgewater แต่ Dalio ค่ะไม่ต้องการให้บริษัทที่พึ่งพาตัวเขามากเกินไปนะคะ เขาจึงสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เน้นไอเดีย meritocracy ค่ะ หรือการให้ไอเดียเป็นใหญ่ ไม่ใช่ตัวบุคคล สุดท้ายเขาสามารถก้าวลงจากตำแหน่ง CEO โดยที่กองทุนยังคงดำเนินต่อไปอย่างแข็งแกร่ง Pain เมื่อเจอกับ reflection จะเท่ากับ progress ความเจ็บปวดกับการทบทวนตัวเอง มันคือสูตรลับของการเติบโต ทุกวิกฤตที่เขาเจอเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นคนที่แข็งแกร่งและเฉียบคมขึ้น ลองคิดดูค่ะว่าคุณกำลังเจอกับอะไรที่ทำให้เรากลับมาทบทวนตัวเองบ้างไหม ถ้าใช่นั่นแหละคุณกำลังก้าวไปข้างหน้าแบบเดียวกันกับที่เดลิโอทำมาทั้งชีวิต